สวนดอกไม้ครับ สวนดอกไม้ครับเราไม่ต้องไปไกลครับ ถ้าอยู่แถวสะพานสี่บ่อวินครับเชิญได้เลยนะครับ หน้าซอยสุพรรณครับจะเป็นตรงที่ขุดคลองใหม่ ตรงนี้นะครับ เป็นทิวดอกไม้สวยเลยครับ ใครมีกล้องสวยๆดีๆถ่ายรูป เก่งๆเชิญได้ครับดอกไม้กำลัง ปีบานสวยเลยครับ ตรงนี้เลยครับ สวยครับ นี่ครับ คือดอกไม้ยาว ข้างล่างก็หาปลานะครับ ข้างล่างก็หาปลานะครับ นี่ครับทิวดอกไม้ เดี๋ยวผมจะซูมให้ดูนะครับมันไกลขนาดไหน ซูมไม่ได้ซูมไม่ได้ ซูมไม่ได้ครับ นี่นะครับ ดอกไม้ยาวครับงามครับ สวนดอกหญ้าครับ ออกจากนี้เราก็จะไป ดูพระอาทิตย์ตกดินอ่างเก็บน้ำดอกกรายครับ นี่นะครับ จับได้บ่นะ บ่ได้ซ้ำ นี่นะครับ ดอกหญ้าครับ ใครที่ตามอยู่นะครับ ตรงทิวทัศน์สวยๆตรงไหน ผมก็จะ ไปอัดคลิปวิดีโอ ให้ทุกท่านได้ชมกันนะครับ ตรงนี้เหมาะนะครับสำหรับคนชอบถ่ายรูป เราไม่ต้องไปไกลนะครับสำหรับหนุ่มสาวโรงงานของ ฝั่งตะวันออกภาคตะวันออกนะครับ ฝั่งอำเภอปลวกแดง ฝั่งบ่อวินนะครับ ตรงนี้เชิญได้เลยนะครับหน้าซอยสุพรรณนะครับ สำหรับคนชอบหาปลานะครับก็มีนะครับ คนชอบหาปลา ตรงนี้นะครับ ก็มาหาปลาทุกวันนะครับ แต่ถ้าน้ำเยอะๆครับน้ำจะถึงตรงที่ผมยืนอยู่นะครับ ตรงที่ผมยืนอยู่นี่น้ำก็จะท่วม ถึงนี่เลยนะครับ แต่ก่อนตรงนี้เคยน้ำท่วมบ่อยที่เป็นข่าวนะครับ แต่พอเขาขุดลอกตรงนี้ ฝั่งทางด้านนี้นะครับขุดให้สูงขึ้นและกว้างขึ้น น้ำก็ไม่ท่วมแล้วนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งโครงการดีๆของ ภาครัฐนะครับ อีกหนึ่งโครงการดีๆของ ผู้นำชุมชนนะครับ แล้วก็เกิด เป็นภาพที่สวยอย่างนี้นะครับ เราก็มาถึงแล้วนะครับอ่างเก็บน้ำดอกกราย ทางเข้ากับบรรยากาศดีดี มีต้นมะขาม ต้นบักขามต้นบักขาม มีต้นมะขามล้อมรอบ คนก็มาเยี่ยมชม คนก็มาเที่ยวกันเยอะนะครับวันนี้ แต่เรามาดูพระอาทิตย์ตกดินพอดีกำลังพระอาทิตย์กำลังสวยเลยครับ กำลังแสบตาพอดี มันมีร้านอาหารอยู่ข้างในนะ ไปนั่งกินกันไหม ไปนั่งกินกัน
กินกุ้งเต้น
อยากกินกุ้งเต้น
บ่
อยากกินย่างกุ้งไหม กุ้งเผา
อยากกินเองกันเลย
ฮะ ไม่ ซื้อมาย่างกินไหมตอนเย็นเนี่ย <laughs> ที่ก็ถามน่ะอยากกินกุ้งเผาวะทีนี้กันอยากกินก็ไปซื้อทีนี้ นี่นะครับ บรรยากาศดีทิวทัศน์ดีครับมีปั่นจักรยานก็มีครับนี่นะครับคนเต็มเลยคนมาพักผ่อนหย่อนใจนะครับเพราะว่าปลวกแดงมันก็มีสถานที่ท่องเที่ยว ไม่กี่ที่เองนะครับ มีดอกกาย แล้วก็อ่างเก็บน้ำหนองปลาไหล รถเราจะมีที่จอดไหมเนี่ย น้องเออ รถเรามีที่จอดเสมอ เห็นไหมวะ ตรงนี้ คนเยอะเลยครับ นี่นะครับ รู้สึกขี่มอเตอร์ไซค์มา สนิขี่มอเตอร์ไซค์มา ขนลุกเลยอ่ะ นี่ครับตรงที่พักผ่อนหย่อนใจนะครับ ขนลุกเลยอ่ะเจอ มีแต่คันสวยๆ นี่นะครับ นี่เจอแก๊งคลาสสิกครับ มีแต่คันสวยๆเลยครับอันนี้ Yamaha HR ครับ นี่นะครับ นี่นะครับ ขนลุกเลยนะครับสำหรับคนที่ชอบนะครับ ฝั่งนู้นก็เรเยนแอนฟิลครับ พี่ใหญ่ไทยอ้ำ นี่นะครับ มีแต่คันสวยๆนะครับ นี่เลยครับ วันนี้มาไม่เสียวเที่ยวครับ มาเจอสิ่งที่ชอบสิ่งที่เรารัก คือรถคลาสสิกครับ คันนี้สวยครับ อย่างนี้นะครับพี่บิ๊กไบค์เขาก็มากัน
เต็มตัวเขาออกไม่ได้พี่เขามาก่อน
มาจากไหนครับนี่ มาจากไหนครับพี่
แดงครับ
มีแต่คันสวยๆเลย อยากได้อยู่แต่ผมกลัวขี่เอาไม่ไหว <laughs> มากันกี่ลำเนี่ย2 4 6 7 ลำโอ้โหคันสวยๆทั้งนั้นเลยครับ ไปเรา ก็ไปดู เดี๋ยวไม่ทันพระอาทิตย์ตกดิน นี่นะครับ พี่บิ๊กไบค์เขาก็มา นี่นะครับคนเยอะนะครับ เป็นสถานที่พักผ่อนหย่อนใจของอำเภอปลวกแดง อีกหนึ่งสถานที่นะครับ นี่ พระอาทิตย์กำลังส่องแสงสวยเลยครับ ครับ ไปให้บังกล้องเพิ่น ไปไหมทางนี้ ดูนะครับ วันนี้คนเยอะเลยครับจากคลิปที่แล้วที่ผมมา ไม่มีใครนะครับ ก็เป็นวันทำงานของเขา ไปเราไปดูพระอาทิตย์ตกดิน ตรงนี้ น่ารักดีเนาะ พระอาทิตย์กำลังส่องแสงสวยครับตอนนี้เมฆบดบัง นี่ตอนนี้เขาก็ให้ลงแล้วนะครับ อันนี้ เป็นเรือของนักกีฬาเขาครับ อู้ฝั่งนู้นน้ำแห้งคนมาเอาปลาหรือไงวะน่ะ ปลาวันนั้นเลยน้ำยังเต็มอยู่เลย นี่คนมาปลาเต็มเลยวะ วันจันทร์เขามาน้ำมันเปิดเนาะ นู่นคนมาเอาปลาครับ ไป โอ้คนเยอะเลย มีทุ่นลอยน้ำเลยวะ ถ่ายรูปไหม
ไม่เอาไม่ทาย
บังดวงอาทิตย์ว่ะ เป็นธรรมชาติมากเลยเธอ <laughs> ดูนะครับ มุมนี้สวย
ไม่เลยถ่ายไปเจอ
น่าจะใช่มั้ง อันนี้มีเมฆ ไม่เห็นพระอาทิตย์ตกดินเลย และพระอาทิตย์ก็ได้ลับขอบฟ้าไปแล้วนะครับ แสงนี้เป็นแสงที่สวยงามมากนะครับอยู่ที่อ่างเก็บน้ำดอกกราย คนก็ยังเยอะอยู่นะครับ แต่ ไปไหนมาไหนก็ต้องใส่แมสด้วยนะครับ นี่นะครับแสง เรืองรองสีทองสวยงามมากครับ คลิปนี้ก็พอแค่นี้นะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ นี่ครับ